พอทำงานสุจริตก็โดนโกงไอ้ก๊อตจีนายก๊อตจีเอ้ยอย่าให้พี่เจอตัวมันนะพี่จะดักกระทืบมันนะครับน้องๆเฮ้ยบังอาจมากมาโกงคนหล่ออย่างพี่ รถก็ติด เฮ้ย ใช่ผู้สาวหรือเปล่า โอ้โหแบบนี้ต้องบุกละแบบนี้ต้องบุกละ ยืนคนเดียวซะด้วยเฮ้ยพี่ขอกลับรถแป๊บน้องๆ โอ้โหทุกคนพี่เจอสาวว่าเฮ้ย คือแบบว่าพี่จะมีแฟนแล้วครับน้องๆขอโทษด้วยละกันเฮ้ยน้องสาวยิงคนเดียวซะด้วย สวัสดีครับมีคนไปส่งหรือยังครับ
เออขอโทษนะคะนี่รถหรือเศษขยะอะ
โอ้โหแรงไปนะครับ ว่าแต่ให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะน้องสาว
เราชอบนั่งแต่บิ๊กไบค์อะโทษทีนะ
เอาพูดงี้ก็จบเด เฮ้ยไอ้ไก่อยู่อะไรกับสาวข้าวะ อ๋อเปล่าครับผมมาแวะซื้อกับข้าว นี่รถหรือเศษเหล็กวะหน้าตลก ไปกันเถอะคนสวย ป้าติโตเองก็พูดแรงเกิน ปะโถเอ้ยจีบสาวก็ไม่ติด รถกระบะพี่มันไม่หล่อหรอน้องๆ ตรงใส่มันเก่าไปอะครับ เดี๋ยวพี่ว่าเรากลับบ้านเราก่อนดีกว่านะครับผมน้องพี่แบบว่าคนจะคิดถึงพี่อีกแล้วว่า เฮ้ยจอด สวยพี่สวย ปิดทีประตูเกือบหลุด โอเคครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปหาน้องช้างพี่ก่อนละกัน เฮ้ย มันทำอะไรของมันมาทุกคน โอ้โหเดี๋ยวนี้หัดมีลงมีร้านว่าเฮ้ย น้องทำอะไร ผมกำลังจะทำธุรกิจขายพิซซ่าหน้าตูดยุง อ๋อพิซซ่าหน้าตูดยุง มันจะมีใครกินวะเนี่ย พี่ไม่รู้หรอกว่าตูดยุงอร่อยขนาดไหน อร่อยก็อร่อยให้พี่ช่วยอะไรไหมล่ะ อ๋อพี่ชายช่วยเอาไปส่งให้หน่อยผมมีรถมอเตอร์ไซค์ให้ด้วยนะ เฮ้ยจริงปะเนี่ยเองซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ให้พี่หรอ ขอบใจมากน้องชาย ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนอะ อยู่ข้างกำแพงอะไปดูเองละกันแต่ผมว่าพี่น่าจะชอบนะ สวยน้องชาย ในสุดน้องพี่ก็แบบว่ากตัญญูอะครับซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ให้พี่โอ้โห พระเจ้าช่วยนี่มันบิ๊กไบค์นี่หว่าทุกคน โอ้โห ไม่ใช่คันนั้นครับพี่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เอ้าไม่ใช่คันนี้หรออยู่อีกฝั่งหนึ่ง อ๋อไอ้ช้างเวน แม่งรถอย่างนี้เนี่ยน่าจะให้พี่ขับ เฮ้ยมันซื้อมาแล้วก็ต้องขับอะครับทุกคน โอ้โหรถส่งพิซซ่าโอ้โห เฮ้ยก็เร็วอยู่ เฮ้ย ขอโทษด้วยครับน้องขอโทษทีเดี๋ยวกระทืบแม่งเลย โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่จะทำการเอาพิซซ่าหน้าตูดยุงไปส่งให้น้องพี่นะครับผม ในเมื่อมันแบบว่าหัวธุรกิจเราก็ช่วยๆกันไปครับพี่ก็มีงานอยู่แล้วด้วยไง
Okay.
โอเคน้องใจ เดี๋ยวพี่จะเอาพิซซ่าหน้าตูดยุงไปส่งให้ละกันนะครับ แม่งคนอะไรว่ากินตูดยุง แหม นั่นนั่นนั่นโอ้โห รู้สึกว่าเสียงนี่จะไปแบบหน้าปากซอยนะแต่ตัวยังอยู่ที่เดิม โอ้ย รถก็ติดทุกคนในเมืองดูดิ ปะโถเอ้ย แต่ก็อย่างว่าครับไม่เลือกงานไม่ยากจนโอ้โหแล้วดูรถพี่ แตกยับเลยข้างหน้าโอ้โหไปชนอะไรมาวะ
Nope.
ไปแล้วจ้าแข่งเป้าน้องยกล้อเลยแล้วกัน โคตรแว้นโคตรแว้นยกล้อได้ด้วย พิซซ่าหน้าตูดยุงมาแล้วจ้า ยาอูใครตังแวบโอ้โหโคตรเท่ยกล้อขึ้นบันไดมาเลย สวัสดีครับคุณลูกค้าพิซซ่าหน้าตูดยุงมาแล้วครับผม
Wow.
เองนี่ก็หากินไปเรื่อยเอ้ย โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็ทำการส่งพิซซ่าเรียบร้อยนะครับผมเรากลับบ้านกันทุกคน เฮ้ยได้มา300เองฮะแล้วเมื่อไหร่มันจะรวยวะเนี่ย หมาเห่าอะไรนักหนาวะอุ้ย
Nope.
ขอโทษที ไปแล้วจ้า ยาอู ทำยั่งงีอีก10 ปีก็ไม่รวยครับผมน้องๆเฮ้ยคือแบบพี่อยากรวยครับทำไงดีวะ โอ้มัวแต่มาส่งพิซซ่าเงี้ยอีก10 ปีก็ไม่รวยครับพี่บอกเลย เฮ้ยคนมุงดูอะไรกันอะ โอ้โหทุกคนแถวนี้คนเต็มเลยอะเฮ้ย เขามาทำอะไรกันน่ะ อ๋อ เฮ้ย นั่นมันมอไซค์นินจาหรือเปล่า ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ครับน้องๆ โอ้โหเหมือนจะเป็นงานแข่งรถนะเนี่ย โอ้ my god สวยงามเหลือเกิน เอาตรงนะครับคือพี่อยากได้รุ่นนี้มากอะ ส่วนตัวพี่คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นงานแข่งรถนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปถามคนแถวนี้ก่อนละกันอาจจะมีลุ้นนะ คือแบบว่าพี่จะได้ใช้ทักษะการขับมอเตอร์ไซค์ของพี่อะชนะเอาที่หนึ่งมาให้ได้ครับผม เดี๋ยวถามฝรั่งคนนี้เลยละกันนะครับผม สวัสดีครับอันนี้ใช่งานแข่งรถหรือเปล่าครับผม โอ้ yes ใช่แล้วที่นี่แหละงานแข่งมอเตอร์ไซค์ อยู่ขับรถเป็นหรือเปล่า ถ้าชนะที่หนึ่งจะได้คันเขียวตรงนั้นหรอครับ โอ้ใช่แล้วถ้ายูมีความสามารถมากพอยูก็ได้มันไปเลย แต่ก่อนอื่นยูต้องไปแข่งประลองความเร็วมอเตอร์ไซค์ก่อน ยูเข้าใจบ่ โอ้โหเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์นี่ไม่ต้องสืบเลยผมมาตัวตึงเลบานอน โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ทำการสมัครเข้าร่วมการแข่งขันแล้วนะครับผม น้องๆดูเป็นทางตรงครับผมโอ้โหแข่งทางตรงอ่ะเฮ้ย เอา เจออลีเก่าครับผมไอ้ก๊อตจิเฮ้ยแต่มันจำพี่ไม่ได้หรอกนะครับ สวัสดีครับก๊อตจิ
Nope.
ดูจากลักษณะเนี่ยมันจำพี่ไม่ได้นะครับผมแต่พี่ต้องบอกเลยว่าพี่เอาคืนแน่ครับมันบังอาจมาโกงค่าตัวพี่ และเหมือนผู้เข้าแข่งขันอีกคนนึงจะเป็นไอ้หน้าหล่อครับผมทุกคนโอ้โหมันมาแข่งด้วยเหรอเนี่ย คือแบบรถกับชุดมันนี่โคตรเข้ากันน่ะ เฮ้ยว่าไงจำกันได้อะเปล่า จำได้สิไอ้ไก่รถกระบะ แกขี่มอไซค์ไปด้วยเหรอวะ หน้าตลก เดี๋ยวเองก็รอดู พี่อย่านั่งบิดเลบานอน แต่ก่อนอื่นนะครับน้องๆพี่ขอเอาคืนในก๊อตจีก่อนเฮ้อดูนะว่าพี่จะเอาคืนมันยังไง หวัดดีก๊อตจี รู้สึกว่ารถนายเนี่ยน้ำมันจะไม่พอนะเดี๋ยวเราขอไปเติมให้ได้เปล่า เอาเหรอ เอาไปเติมให้หน่อยดิ ขอบใจมาก นั่นไงน้องๆติดกับครับผม ไอ้นี่มันซื้อบื้อเอาไปแล้วจ้า น้องๆรู้ไหมพี่เจ้ารถมันไปทำอะไร พี่เจ้ารถมันไปเจาะยางครับผม เดี๋ยวหามุมแอบแป๊บ พี่จะทำการเจาะยางรถมอเตอร์ไซค์มันครับน้องๆเฮ้อ โดนแน่ก็จีเวนเฮ้ย เรียบร้อยครับผม จากนั้นก็ไปคืนมันแค่นั้นแหละ เสร็จโจร เอามาคืนแล้วก็จีเต็มถังเพื่อนเต็มถังบอกเลยเองชนะแน่ แล้วก็ไปประจำตำแหน่งเราครับผม โอเคท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีตอนนี้การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นแล้วจะเริ่มใน3 2 1 let's go ไปแล้วจ้าโอ้โหมันแซงพี่ว่า โอ้ย โอ้ ไปแล้วจ้า เอายางแตกเอายางแตก มาแล้วไอ้คอบบ้าเหรอนี่ล่ะ แซงมาไม่เห็นฝุ่นเฮ้อนึกว่าจะจิ๋งโอ้โหกระจอก โอ้โหน้องๆที่หนึ่งใสๆอะครับโอ้โหดูดิไอ้คอบบ้าไล่พี่ไม่ทันเลยอะ ยังอ่อนไปน้อง และผู้ที่ชนะการแข่งขันก็คือลักกี้คามุย เยี่ยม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 ว้าวสวยสุดยอดว้าว ขอบคุณมากครับผมโอ้โหไม่คิดไม่ฝันเลยว่าการแข่งรถจะทำให้พี่ได้มอไซค์สวยขนาดนี้เฮ้ยผมขอขับเลยแล้วกันนะเฮ้อ ทุกคนดูดิไอ้ก็จีมันดีใจกว่าพี่อะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพี่จะลองขับดูหน่อยละกันโอ้ไปแล้วจ้ายาอู รถมันแรงอ่ะน้องโทษทีละกัน หมอบดูโอ้โหโคตรไวโคตรแว้นอันยาอูเอ้า แม่สาวซากุระนี่หว่าทุกคน
นี่เธอ ขอลองนั่งบิ๊กไบค์คันนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ตอนนั้นก็ด่าผมซะยับเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรผมใจดีอยู่ละขึ้นมาเลยจ้ะ
Nope. Wow.
น้องๆดูดิครับอยู่ดีพี่ก็ได้สาวอ่ะเป็นสาวของไอ้หน้าหล่อเลยนะก็แบบว่ารถพี่มันเท่กว่าครับน้องเขาก็เลยมีใจเฮ้ยแต่พี่ไม่ได้ชอบน้องเขานะพี่จะพาน้องเขาแว้นรถเฉยๆ โอเคน้องสาวจับดีๆนะ
Okay.
ไป โอ้โหทุกคน <laughs> แม่งเอ้ยกูว่าแล้วปะโถเอ้ยเอาไหมเอาไหม เอาไหมจ้ายกล้อไปเลยโอ้โหยกบนทางด่วนโคตรเอา โอ้ทุกคนโคตรเร็วอ่ะคันเนี้ยโอ้โห เราใจจริง ไปแล้วจ้าสีนักบิดตะวันตกอ๋อไว้ได้ใจมากน้องๆ โอเคครับผม EP นี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ EP ต่อไปพี่คิดว่าพี่จะไปหางานแข่งรถงานอื่นแข่งดูครับน้องๆคืองานนี้มันแบบว่ามันไม่ตึงอ่ะแบบเล่นทางตรงมันง่ายเกินไปอะครับ โอเคผมถ้าน้องชอบไปนี้ก็ชูการป้านขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ